เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ. 2456 มีผู้ไปพบย่าเหลนอนเสียชีวิตข้างกำแพงพระบรมมหาราชวัง ด้านวัดโพท่าเตียน ย่าเหลถูกปืนยิงจนเสียชีวิต สันนิษฐานว่าคนที่ฆ่าย่าเหลต้องไม่ใช่มหาดเล็กธรรมดา เพราะเป็นคนที่มีปืนได้ต้องเป็นคนชั้นพญาพานทอง หรือเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ย่าเหลจากไปด้วยการโดนยิงเช่นเดียวกับตัวละครย่าเหลจากเรื่อง My Friend Jalet ซึ่งเป็นที่มาของชื่อย่าเหลนั่นเอง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเครื่องอยู่กับบ้าน ฉลองพระองค์คอกลมสีขาว พระสนับเพลาไทย ประทับฉายพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมด้วยย่าเหลสุนัขทรงเลี้ยง ย่าเหล พ.ศ. 2448 ถึง 2456 เป็นสุนัขที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงเลี้ยงและโปรดปรานเป็นอย่างยิ่ง ภายหลังถูกลอบยิงตาย พระองค์ทรงโสมนัสเป็นอย่างยิ่งถึงกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดงานศพและสร้างอนุสาวรีย์ย่าเหลขึ้น ย่าเหลเป็นสุนัขพันทางขนปุย หางเป็นพวงสีขาว มีแต้มดำหูตกเกิดในเรือนจำจังหวัดนครปฐม เดิมเป็นสุนัขของหลวงชัยราชรักษา โพเคหนันท์ ตำแหน่งพระธรรมรงค์หรือผู้ควบคุมนักโทษ ภายหลังได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระพุทธเกษตรานุรักษ์ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงพระยศเป็นพระบรมโอรสาธิราช ได้เสด็จพระราชดำเนินไปตรวจเรือนจำจังหวัดนครปฐม และทอดพระเนตรเห็นสุนัขตัวนี้ และตรัสชมว่าน่าเอ็นดู หลวงชัยอาญาจึงน้อมเกล้าถวาย พระองค์จึงทรงรับมาเลี้ยง และพระราชทานนามว่าย่าเหล ที่มาของชื่อย่าเหลรัชกาลที่ 6 พระองค์ทรงตั้งจากชื่อตัวละครเอก เอมิลยาเล่ จากบทละครฝรั่งเศสเรื่อง My Friend Jalet ซึ่งทรงพระราชนิพนธ์แปลเป็นบทละครภาษาไทยชื่อมิตรแท้ และยังทรงพระราชนิพนธ์ละครพูดเรื่องเพื่อนตายตามเค้าโครงภาษาอังกฤษด้วยหลังจากงานศพของย่าเหล พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างอนุสาวรีย์ขึ้น โดยหล่อรูปย่าเหลด้วยโลหะทองแดง ตั้งไว้หน้าพระตำหนักชาลีมงคลอาสน์ในพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทกลอนไว้อาลัยแก่ย่าเหลจารึกไว้ที่ด้านข้างของอนุสาวรีย์เมื่อสิ้นย่าเหลหลังจากเข้าวังมาเป็นสุนัขทรงเลี้ยงไว้ราว5 ปี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงโสมนัสอย่างยิ่ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดงานศพแก่ย่าเหล มีหีบใส่ศพอย่างดีปิดทองที่มุมโลง และโปรดให้แกะสลักรูปย่าเหลวางไว้บนโลงด้วย ทั้งยังมีมหาดเล็กแต่งตัวเป็นสัตว์นานาชนิดเข้าร่วมขบวนแห่ศพด้วย หลังจากนั้นยังมีของชำร่วยแจกในงานศพเป็นผ้าเช็ดหน้าพิมพ์รูปย่าเหล และมีตราวชิระที่มุมด้านขวา พระราชทานเป็นของที่ระลึกแก่ทุกคนที่ไปร่วมงานด้วย ปัจจุบันหีบศพย่าเหลสุนัขทรงเลี้ยงในรัชกาลที่ 6 เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ของวัดพระปฐมเจดีย์ส่วนสุนัขชื่อปอนซึ่งมาพร้อมกับย่าเหลไม่ปรากฏเรื่องราวมากนักสันนิษฐานว่าปอนน่าจะตายหลังจากเข้ามาเป็นสุนัขทรงเลี้ยงได้ไม่นานจึงไม่มีการกล่าวถึงอีกเลยหลังจากย่าเหลตายไปไม่นานก็ทรงได้สุนัขตัวใหม่ที่มีลักษณะคล้ายกับย่าเหลมาเป็นสุนัขทรงเลี้ยงรุ่นที่2พระราชทานชื่อว่ามาลีซึ่งพ้องกับชื่อมารีตัวละครหนึ่งในเรื่องมิตรแท้ทรงเลี้ยงดูมาลีเป็นอย่างดีจนกระทั่งตายในระหว่างตามเสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลปักใต้เมื่อพุทธศักราช 2460 ต่อมาพระยาอนิรุทธเทวาหม่อมหลวงฟื้นพึ่งบุญได้ทูลเกล้าถวายสุนัขอีกจำนวน2ตัวพระราชทานชื่อว่านันทากำมังกฤษถือเป็นสุนัขทรงเลี้ยงรุ่นสุดท้ายในรัชสมัยที่ได้มีโอกาสตามเสด็จไปทุกหนทุกแห่งทั้งในเขตพระราชฐานและตามหัวเมืองต่างๆเหมือนดังเช่นที่ทรงพาย่าเหลกับมาลีสุนัขทรงเลี้ยงรุ่นที่1และรุ่นที่2ตามเสด็จไปด้วยเสมอล่วงเข้าสู่ปลายพระชนชีพเมื่อทรงพระประชวรและเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณที่นั่งจักรพรรดิพิมานนันทากรรมกเรศก็ได้ตามเสด็จไปคอยเฝ้าอยู่ไม่ไกลจากที่ประทับจนกระทั่งสวรรคตเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2468 และหลังจากเวลาผ่านไปไม่นานสุนัขทรงเลี้ยงทั้งสองก็ตายลงนับเป็นการปิดฉากเรื่องราวของสุนัขทรงเลี้ยงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวลงเพียงนี้มีการคาดการณ์ว่าย่าเหลถูกยิงตายโดยความตั้งใจเนื่องจากเป็นสุนัขแสนรู้หากมีผู้ใดทำสิ่งที่ไม่ดีมีอาการหน้าไหว้หลังหลอกย่าเหลก็จะมีวิธีการที่จะแสดงออกให้ในหลวงทรงทราบความจริงเรียกว่าคนที่ถูกฟ้องอาจจะตั้งใจทำร้ายย่าเหลต่อมาจึงทรงทราบความจริงว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะทหารยามในกรมทหารมหาดเล็กได้กราบบังคมทูลสารภาพว่าในคืนที่เกิดเหตุนั้นฝนตกทหารผู้นี้อยู่ยามได้ยินสุนัขเห่าและกัดกันส่งเสียงดังจึงได้ยิงปืนออกไปทำให้พลาดไปถูกย่าเหลโดยบังเอิญขณะที่ยิงปืนออกไปแล้วก็ยังไม่ทราบว่าได้ยิงถูกย่าเหลการที่ย่าเหลออกไปในจุดที่เกิดเหตุนั้นเพราะหนีออกมาจากพระราชฐานส่วนในเนื่องจากเป็นฤดูผสมพันธุ์จึงทำให้เกิดเหตุน่าเศร้าดังกล่าวเมื่อศพย่าเหลนั้นนอนตายอยู่ใต้ต้นก้ามปูในกรมมหาดเล็กนั่นเองการตายของย่าเหลจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นถ้าอ่านพระราชนิพนธ์ของพระองค์จะเห็นว่าพระองค์ท่านเข้าใจว่าย่าเหลถูกปลิดชีพด้วยความตั้งใจส่วนทางราชการพยายามอธิบายว่าเป็นอุบัติเหตุดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นซึ่งมีความเป็นไปได้อยู่มากเพราะพระองค์ท่านได้ให้ความรักความเอ็นดูเหนือพวกข้าราชการบริพารหลายคนในบทพระราชนิพนธ์นี้เองก็ให้เห็นภาพนั้นอยู่ อนุสาวรีย์นี้เตือนจิตให้กูคิดลำพึงถึงสหายโอ้อาลัยใจจู่อยู่ไม่วายกูเจ็บคล้ายศรสักปักอุรา ยากที่ใครเขาจะเห็นหัวอกกูเพราะเขาดูเพื่อนเห็นแต่เป็นหมาเขาดูแต่เปลือกนอกแห่งกายาไม่เห็นลึกตรึกตาถึงดวงใจเพื่อนเป็นมิตรชิดกูอยู่เป็นนิจจะหามิตรเหมือนเจ้าที่ไหนได้ทุกที่วาราตรีไม่มีไกลกูไปไหนเจ้าเคยเป็นเพื่อนทาง ช่างจงรักภักดีไม่มีหย่อน จะนั่งนอนยืนเดินไม่เหินห่าง ถึงยามกินเคยกินกับกูพลาง ถึงยามนอนนอนข้างไม่ห่างไกล อันตัวเพื่อนเหมือนมนุษย์สุจริตจะผิดอยู่แต่เพียงพูดไม่ได้ แต่เมื่อกูใคร่รู้ความในใจ กูมองดูรู้ได้ในดวงตา โอ้อกกูดูเพื่อนอยู่หลัดหลัด เพื่อนมาพลัดพรากไปไม่เห็นหน้า กูเผลอๆก็ชะเง้อเผื่อเพื่อนมา เสียงกุกกักก็ผวาตั้งตามอง อันความตายเป็นธรรมดาโลก กูอยากตัดความโศกกับมนหมอง นี่เพื่อนตายเพราะผู้ร้ายมันมุ่งปอง เอาปืนจ้องสังหารผลาญชีวี เพื่อนมอดม้วยด้วยมือทุรชน เอารูปคนสวมใส่คลุมใจผี ใช่คนจริงหรือจะปราดซึ่งปราณี นี่รากสดอัปรีปราดเมตตา มันยิงเพื่อนเหมือนกูพลอยถูกด้วย แทบจะม้วยชีวังสิ้นสังขาร จะหาเพื่อนเหมือนเจ้าที่ไหนมา ช้ำอุราอาลัยไม่วายวัน เมื่อยามมีชีวิตสนิทใจ ยามบรรลัยลับล่วงดวงใจสั่น ด้วยอำนาจจงรักภักดีนั้น ขอให้เพื่อนขึ้นสวรรค์สำราญรม ถึงจะมีหมาอื่นมาแทนที่ กูก็รักเพื่อนนี้เป็นปฐม ที่ไหนเล่าจะสนิทและชิดชม ที่ไหนเล่าจะนิยมเท่าเพื่อนรัก ถึงแม้จะไม่มีรูปนี้ไว้ รูปเพื่อนฝังดวงใจครูตระหนัก แต่รูปนี้ไว้เป็นพยานรัก ให้ประจักษ์แก่คนผู้ไมตรี เพื่อนเป็นเยี่ยงอย่างมิตรสนิทยิ่ง ภักดีจริงต่อกูอยู่เต็มที่ แม้คนใดเป็นได้อย่างเพื่อนนี้ ก็ควรนับว่าดีที่สุดเอ่ย